ไหว้เฉย
สวัสดีครับ ผม Zen Kaewsalee ครับผมหกขวบแล้วครับ ผม ผมจะวันนี้ผมจะอ่าน
ๆฝึกอ่านสระ
ฝึกอ่านสระ
สระอู
ครับ
สระอู
สระอล
สระอ
ู
สระอี
ี
สระอี
สระเอ
แล้วก็สระอา
สระอา
สระอา
อ่าอันไหนก่อน อ่าดอ
ดอ
สะกดเลย
อู
ดออู
อู
อูอู
ดออูดู
ดออูด
มานั่งใกล้ๆน้องสิ
ู
ดออู
แซก
มือเส้นบังครับ
อู
ดออูดู
ดออูดู
ปอ
ปออูป
ปออูดูปู
ู
ปออูปูอยู่ไหน
ปออูปูอยู่นี่
ตออูตู
ตออูตู
พาน้องอ่านเพราะน้องยังไม่รู้
อย่าจับ ตออูตูตออูอู
อ ออูอู
รออูรู
รออูรูอู รออูรู
งออูงู
นออูงู
คออูคู
คออูครู
คู
คู่
พออูพู
พออูคูผู้
ทออูถู
หออูถู
หออูหู
หออู หู
ขออูคู
ขออูขู
ฟออูฝู
ฟออูฝู ปลู ปู
หืมไหน
ปูปูปู
ปออูปู
ปออูปู
นออานา
นออานา
ใช้อันนี้ใช้หน้าใช้มือนี้ชี้
ปูนา
ปูอางูอานา
ปูนา
อันนู้นอันนี้ ปออูปู
ปออูป
อูปู
นูออานา
นออานา
นออานา
ปูนา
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 อ่าต่อไปพี่แซคสอน
มออีมี
มออีมี
งออูงู
งออูงู
มีงู
มีงู
ทออูถู
ทออูถู
หออูหู
หออูหู
ถูหู
ถูหู
อืมต่อไปดออูดู
ดออูดู
ดออูดู
อ่าต่อไปอ่ะอะไร
กอ ปู
ลูปู
อืม
ตออาตา
ออาตา
ชออูชู
ชออูชู
ตาชู
ตาชู
อ่า
เออเริ่มสอนเป็นละเออพี่แซคเริ่มรู้จักวิธีสอนละเออถูกต้อง
เราสอนอย่างนั้นแหละน้องจะได้
อะไรยังไม่ยินตาเนี่ย
จำได้ ต่อ ไป
I cannot see
ฝึกอ่านสระ
กออีกี
สระอะไรบอกก่อน
สระ
สระ
ฝึกอ่านสระอี
สระ สระ สระ
พยายามพยายาม
สระ
สระ
สระอี
สระอ
สระอี
ี
อืม
อ่าอ่า
กออีกี
กออีกี
ลองทำนี้ดิ
น้องเซนจับอย่างนี้สิลูก มือนี้จับนี้มือนี้อย่าข้าง
มือนี้จับตรงนี้
จับข้างล่างลูกเออพี่ไซจะได้มองเห็นลูก
ลองดูนี้ดิ ดอ
ดออีดี
ปอ
บออีบี
ตอ
ดออีตี
รอ
ลอ ลออ
ลิ้นีจะขาดนะไม่เอาดี
รออีรี
ลออีลี
วอ
ลี
วอ
วออีวี
มอ
มออีมี
ชอ
ชออีชี
บอ
บอบออีบี
สีซอ
ซออีซี
สออีสี
สออีสี
ทอ
ทอ อีที
ทออีถี
ทออีที
ๆไหน
ทอ
ทออีถี
ทออีที
หออีผี
ทออีที
อืม
ผออีผี
ทออีผ
เฮ้ยผี พอ
ทริโกที
พออีผี
พออีผี
มออามา
มออามาพอมา
ผีมา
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 ก็เรียกว่าพ่อมา ทออาทา
ทออาทา
สออีสี
สออีสีทาสี
ทาสี
อืม
กออีกี
กออีกี
รออารา
รออารา
ลออาลา
นออาเอกีลา
กี
กีฬา
นออานา
นออานา
ทอ
ทออา
ทออี
ทออ
ทีออีที
นาที่
นารีที่นาที่
อืม
มออีมี
มออีมี
งออางา
งออางา
มีงา
มีงา
ผออาผา
พออาผา
ชออีชี
ชออีชีผาชี
ผาชี
ฝา คนสอนคุณครู
ฝา
ฝออาฝา
ฝออาฝา
ชออีช
ชีออีชี
ชออีชี
ฝาชีอ่ะต่อ
ฝาชี
ฝาชี
ไปสระอะไร สระ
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 อา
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 กอ
กออากา กอ กออากา มออามา
นอ
นออานา
อ
ออาอา
ยอ
ยออายา
ตอ
ตออาตา
ชอ
ชออาชา
ลอ
ลออาลา
ขอ
ขออาขา
ฝอ
ฝออาฝา หออาหา
หอ
สออาสา กากออากา หอ
มอ
หมออามา
มออามา
กะ
มออามา
มออามา กามา ดออาดา ลอ
รออารา
ลออาลา
ดา
ดามา ดาลา
ดารา
ลา ทออาทา
ทออาทา
ยอ ทออาทา
ยอ
ยออายา
อายา
ทอ ทายา
ตออาตา
ตออาตา
สออาสา
สออาสาตาสา
ตาสา ฟออาฟา
ฟออาฟา
กออากา
กออากาฟ้า
ฝากา
กา
สออาสา
ไม่ดีเขาจะถ่ายวิดีโอ
สออาสา
ลออาลา
ลออาลา
ฝาสาลา
สาลา
อันนี้ควรจะเป็นตาบน โอเค อีกรอบ
สวยกำลังดีเลย
เย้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 เริ่มจากเริ่มจากอะไรก่อน
สระอะไรก่อน
โอเค
สระอู
โอเคมาลองคนเดียวบ้าง
สระอู
อืมลองคนเดียว
ไหนขอดูหน่อย
ดออูดู ปออูปูดอ
ต่อ
ตออูตูออูอู ลอลออูลูลูจออุ
งอ
งูอูงู
งออูงู
งออูงู คออูคู
พอ
พออูพู
หอ
ผออูผูหออูหูขออูขู
งอ
ฟอ
ฟออูฝูกออูกู
หืมปออูปู
ปออูปู
นออานา
นออานา มออามา
ปู นออานา
ปู นออานาปูนา
ปูนะ
ปูนา งอออืม
มอ
มออามา
มออีมี
มออีมี งออูงู มีงู
โอ้ no
เฮ้ยเก่ง
เก่งเอาต่อไปหอ
ถออูถู
หอ
หออูหู ถูหู
เออเก่งเก่ง
อืม
เก่งแล้ว
ได้ผลด้วย
ต่อไป
ดออูดู
ดออูดู
ดออูดู กออูกู
กออากา
กออากา ดูกา ล
รอ
ล
รอ
ล
ไม่ต้องรือนานหลุดรอ
รอ
ลอ
อ่า
รออูรู
ลออูลู อู
ปอ
ปอ ปอปออูปู
ปออูปู ลูปู
ต่อ
ตออูตุ
นอ
ตอ ตอ
อา
อาตาตา
ชอ
ชออูชู
อู
ตาชู
อ่า
ตาชูบน
ต่อไปตาชู
สละ
อี
อี
ฝึกอ่านสระอี
ฝึกอ่านสระอี กออีกี
ไม่เอาไม่เอานิ้วชี้มือขวา
ดออีดี ปออีปี
ตอ
ตออีตี
รอ
รออีลี ลี
ทำดี
วออีหวี
ๆไม่ใช่
วออี
วออีวี
ถ้ามันหวีมันมี
มอ
มออีมี มี
อ่าเดี๋ยว
ชออีชี
ชอ
ชออีชี
ตั้งใจลูก
บอ
บออีบีสออีสี
ท
ทออีที
อืม
พออีพี
ผอ
พออีผี
อืม
อืม
พออีผี
มอ
มออีมี
สระอะไร สระอะไร
สระ
มออะไร
สระอา
อ่ามออะไร
มี
มออะไร
มอสระอะไร
มอ
สระอา
เนี่ยมออา
มออามา
อืม
รวมกันเป็น
ผีมา
เออ
ผีมาหรือพ่อมา
ทออาถา
ทอทอ
ทออาทา
เออ
สออาสา
มอสระอะไร
ซอ
สออีสี
เออ
ทาสี
เออ
อือหือ
จะอ่านได้เร็วมากเลย
กออีกี
รอ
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 รออีลี
รออาลา
สระอะไรสระอะไร
สระอา
อืม
รออาลา กีลา
เออ
นอ
นอ
สระอะไรดูด้วย
นอ อา
นออานา
ทอ
ทออาทา
ทอ
สระอะไร
ทออีอีทออีที
อ่า
นาที
เออ
มออี
มออีมี
งอ
งออีงี
งออา
ไม่น้องเซนต้องดูสระด้วยลูก
งออีอา
งออา
สระอะไรสระอะไร
งออางา
เอ้ย
มี
งีงาน
อ่ามีงา
มีงา
อ่าต่อไป ฝอ
ฝออีฝี
สระอะไรน้องเซนต้องดูก่อนลูก
ฝออาฝา
อ่า
ชอ
พยัญชนะอะไรสระอะไร
ชอ
อ่า
อีชี
อืม
ฝาชี
นั่นแหละเก่งมากต่อไปสุดท้าย last one
อันสุดท้าย
ฝึกอ่านสระอา
สระอา อา
กอ
กออากา
มอ
มออามา
คิดต้องคิด
ส
นอ
นออานา
สโลนี้
อ
ออาอายออายา ตออาตา
อืม
ชออา
ไม่ใช่ชอชอ
ชออาชา ลออาลา
อืม
ขออาขา
อือหือ ขอ
ฝออาฝา หออาหา
อือหือ
สออาสา กออากา มออามากามา
อืม
ดออาดา
รอ
ลออาลา ดาลา
อืม
ทออาทา ยะเย
ยอ
ยออายา ทายา
อืม
ตออาตา สออาสา ตาสา
อือหือ
ฝออาฝา กออากา
กอ
คออากา ฝากา สออาสา รออาลา สาลา
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับคุณ Zen Kaewsalee ครับ
เก่งมาก คุณเต้เต้
Zen
อ่าน หนังสือได้แล้ว
is the best.
โอ้ยอ่านหนังสือได้แล้วเลย